ใบไม้สีเขียวสด บรรยากาศที่สดชื่นชุ่มฉ่ำ ผืนป่าที่เขียวชอุ่มชุ่มชื่นตลอดทั้งปี สิ่งเหล่านี้คือคุณสมบัติที่สำคัญของป่าดงดิบ ป่าดงดิบ หรือป่าไม่ผลัดใบ เป็นสังคมพืชที่ประกอบไปด้วยพันไม้ที่ไม่ผลัดใบ ต้นไม้จึงมีใบที่เขียวสดอยู่ตลอดเวลา ป่าดงดิบสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยๆได้ดังนี้ ป่าดิบชื้น เป็นป่าที่อยู่ในพื้นที่ต่ำ คือไม่เกิน 100 เมตรจากระดับน้ำทะเล และมีฝนตกชุก ลักษณะโดยทั่วไปเป็นป่ารกทึบ มีพันไม้นานาชนิดขึ้นเบียดเสียดกันอยู่อย่างหนาแน่น ป่าดิบชื้นมีมากในภาคใต้และภาคตะวันออกของไทย มีพันไม้หลักคือ ยาง ตะเคียน ปาล์ม หวาย ไผ่ และเถาวัลย์ ป่าดิบเขา เป็นผืนป่าที่อยู่บนภูเขา ที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 1,000 เมตรขึ้นไป มีอยู่ในทุกภาคของไทย และพบมากทางภาคเหนือ ป่าดิบเขาเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำลำธารที่สำคัญ มีพันไม้หลักคือ นางพญาเสือโคร่ง สน 3,000 ปี สนแผง และกุหลาบป่า ป่าดิบแล้ง เป็นป่าที่อยู่ตามที่ราบลุ่มและหุบเขา ที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 100 ถึง 500 เมตร มีกระจายอยู่ในทุกภาคของประเทศ สภาพโดยทั่วไปคล้ายป่าดิบชื้น แต่โปร่งโล่งกว่า มีพันไม้หลักคือ ยางนา พะยอม สัตบรรณ มะค่า และพลอง ป่าสน เป็นป่าโปร่ง ที่มีสน2ใบ และสน3ใบเป็นพันไม้หลัก อยู่บนภูเขาที่มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 700 เมตรขึ้นไป พบมากที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ป่าชายเลน เป็นป่าที่อยู่ในบริเวณชายฝั่งทะเล หรือบริเวณปากแม่น้ำใหญ่ๆ ที่มีน้ำเค็มท่วมถึง พบมากในจังหวัดทางภาคใต้ ภาคกลาง และภาคตะวันออก พันไม้หลักได้แก่ โกงกางใบเล็ก และโกงกางใบใหญ่ แสม ลำพู และลำแพน ป่าพรุเป็นป่าที่อยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มที่มีน้ำท่วมขังตลอดทั้งปี มีกระจายอยู่ทั่วไปและพบมากทั้งภาคใต้ พันไม้หลักได้แก่ เสม็ด มะฮัง สะเตียว ยากา และตังหน ป่าดงดิบเป็นสถานที่ซึ่งรวบรวมความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตไว้ได้มากกว่าสถานที่ใดๆในโลก ใบไม้เขียวชอุ่มที่ขึ้นปกคลุมอยู่อย่างหนาทึบ เป็นเสมือนอาณาเขตที่คอยคุ้มครองป้องกัน ให้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ภายใต้หลังคาป่าสีเขียวแห่งนี้